ขออนุโมทนานะขอบใจ พี่น้องชาวรถดำสายบุญ นะเพราะว่าพระอาจารย์เชื่อว่า นะวันนี้การวิ่งรถขึ้นเขาด้วยน้ำหนักรถขนาดนี้ทุกคนเสี่ยงมากเลย นะเสี่ยงกับการที่จะต้อง ไม่รู้ว่าทุกคนก็กลัวทั้งระเบิดกลัวทั้งว่าวันนี้จะเป็นวันที่ทหารมีแนวโน้ม deadline ว่าจะมีจุดปะทะหรืออะไรต่างๆแต่ทุกคนก็ยังกล้ามานะก็เชื่อว่าทุกคนมาด้วยใจจริงๆนะก็ขอให้บุญรักษาแล้วกันนะขอให้พระแม่ธรณีนี้ นะจงเป็นพยานและยืนยันว่าคนกลุ่มนี้ นะได้มารักษาผืนแผ่นดินไทยเพื่อให้ลูกหลานเราในอนาคต นะได้มีผืนแผ่นดินเหยียบยืนอยู่อย่างภาคภูมิใจ ไม่เหมือนกับเด็กบางคนที่เราเห็นในปัจจุบันตามโรงเรียนต่างๆบ้านเราเป็นเด็กต่างประเทศ นะเด็กที่มาจาก ต่างชาติแล้วมาร้องเพลงชาติไทยบนผืนแผ่นดินคนอื่นเด็กก็คงคิดเหมือนกันว่า ทำไมแม่กับพ่อต้องพาเขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาบนแผ่นดินไทยเพราะบ้านเขาเนี่ยทั้งการเมืองทั้งอะไรต่างๆก็ไม่มั่นคง งั้นเราจะส่งต่อแผ่นดินไทยนี้ให้ลูกหลานของเรานะด้วย กำลังของ รถดำสายบุญเหล่านี้และวันนี้ก็ได้ทำแล้วเป็นประจักษ์แก่สายตาตามภาพที่ทุกคนได้เห็นในขณะนี้ นะขออนุโมทนาบุญขอบุญรักษา บุญอันใดขอบุญอันใดที่พระอาจารย์ได้บวชมา32ปีขอให้ทุกคนจง ได้รับส่วนบุญนี้ด้วยทุกๆประการใครที่คิดร้ายต่อโยมก็ขอให้เขาแพ้ภัยตัวเองไปเราจะไม่ขอจองเวรจองกรรมกับใคร ขอให้บุญกุศลนี้จงหล่อเลี้ยงให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีงามหายยากหายจนเสียทีหายทุกข์หายยากหายลำบากเสียทีมีความสุขความเจริญทุกด้านทุกประการด้วยกันทุกคนเทอญ
สาธุ
เนี่ยรถคุณทั้งหมดมารวมตรงนี้สักภาพหนึ่งไหมนะ
ขออนุญาตมายืนถ่ายรูปกับพระอาจารย์หน่อยครับ
เห็นว่ามันเหลือน้อยๆนะ
อาวุธนะครับทีมงานเรา
ก็เหลือน้อยๆ
อาจารย์อาวุธครับ
มาอยู่กับลุงเล็ก นี่มายืนข้างพระอาจารย์นี่ แล้วดูสีเสื้อเขาดู
เป็นเด็กให้นางไหน
ดูสีเสื้อเขา
เนี่ยเป็นเด็กให้นางหน้า
โอเคนะครับ มองกล้องครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เห็น
อีกรูปหนึ่งครับผม
ถนนยาวๆข้างหลังด้วยนะเห็นไหมอาจจะต้องยกให้สูงนิดนึงอะไร
ไม่เห็นครับพระอาจารย์
สูง
ต้องลงไปไหลลงมาหน่อยครับถ้าลงไปเห็นครับตรงนี้ไม่เห็น ครับครับ <laughs> นิดหน่อยครับนิดหน่อย ลงไปต่ำหน่อยครับมันจะได้เห็นโอเคครับตรงนั้นครับโอเคครับ
พอได้อยู่เนาะประมาณนี้
ได้ครับพระอาจารย์ตรงนี้ได้เลยครับผม เอาหนึ่งสองสามเอายกนิ้วครับผมหนึ่งสองสาม โอเคครับขอบคุณครับ
น้องได้เห็นภาพงานบุญวันนี้